ก็ เรื่องเดินทางน่าจะมีผลด้วยครับเพราะว่าเดินทางออกมาตั้งแต่เช้ากันแล้วก็มาถึงก็เดินทางไกลประมาณเจ็ด เจ็ดชั่วโมงอย่างต่ำก็ทำให้ ล้าๆกันด้วยครับผมมันเลยส่งผลต่อเกมด้วยครับ
อืม เรียกว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลังไหมเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเรารู้สึกว่า
ก็ ก็ ก็มีส่วนครับความผิดพลาดของกองหลังกับผู้รักษาประตูคือจังหวะนั้นคือต่างคนต่างให้เสียงแล้วก็คือว่าจังหวะที่ธนวุฒิเขาบังก็คือเขาไม่รู้ว่าให้เสียงใครอะไรยังไงก็ก็กลับไปแก้ไขครับตรงนี้
อือฮึ ลูกลูกโด่งเรามีปัญหาไหมกับที่เขาคู่แข่ง
ก็ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าโค้ชก็วางแท็กติกลงไปว่าถ้าเกิดเขาหม่งก็ให้เราถอยลงมาคอยคอยเก็บบอลจังหวะสองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราสรีระสู้เขาไม่ได้เราก็ไปขึ้นหม่งเราก็เสียเปรียบเขาครับก็ให้คอยเก็บบอลเก็บตกเอาแทนครับผม
เสียดายคะแนนไหมกับสองครั้งที่เราเสมอในช่วงท้าย
เสียดายมากครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันน่าจะได้ทั้งสองครั้งแล้วก็น่าจะขึ้นที่หนึ่งได้แล้วครับผมแล้วถ้าเกิดแต้มตรงนี้เรานำห่างเขามันจะส่งผลให้เราทิ้งช่องว่างที่สามที่สี่ไปอีกครับผม
กับการแข่งขันในวันที่เก้ากับบางกอก เอฟซีนี่คาดหวังยังไงบ้าง
กับบางกอก เอฟซี ใช่ไหมครับ
อืม
ก็เป็นแมตช์แมตช์บอลถ้วยนะครับเพราะก็คงเต็มที่ครับเพราะว่าได้ผู้เล่นใหม่ๆมาช่วยหมุนเวียนเพราะวันนี้ตอนนี้ผู้เล่นก็บาดเจ็บกันเยอะครับผมแต่ก็ได้เล่นในบ้านก็คงจะเต็มที่กันทุกคนเลยครับแต่ถามว่าคาดหวังอะไรไหมก็ ยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงก็แต่ก็คาดหวังครับเล่นในบ้านก็ต้องชนะต่อหน้าแฟนบอลนะครับครับผมครับผมครับ